สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ้อกับบ่าวเดียทางช่องฮักนะสวีเดนนะครับ เป็นช่องกินเที่ยวสบายๆสไตล์มาดามหน่อยนะครับ อ่ามื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องกรณี อ่าข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุการณ์ป้าครับ มีป้าคนหนึ่งครับย่างไปตบนักเรียน อายุสิบห้าปีนะฮะ อยู่มสาม ตบโทษฐานที่นักเรียนบ่ยืนตรงเคารพธงชาตินะครับ อยู่กลางสถานีรถไฟเลย เหตุเกิดอยู่สถานีรถไฟบางปะอินครับ จังหวัดนครศรีอยุธยา นักเรียนเขาบอกว่าเขาปวดท้องครับผม ปวดท้องเมนส์นะฮะ ปวดประจำเดือนนะครับผม บ่มีแฮง เขาไปนำหมู่สองคนครับ ไปนำหมู่สองคน หมู่น่ะยืนอยู่ ยืน ยืนเคารพธงชาติอยู่ ช่วงหกโมงเย็น อ่า เขาเลิกเรียนแล้ว เขารอ รอขึ้นรถไฟ รอขึ้นรถไฟกลับบ้านนะครับ ก็หกโมงก็ปกติแหละ เขาก็จะเปิด เปิดเพลงชาติ ทุกคนก็ยืนครับ แต่ว่ามีนักเรียนคนนี้เขาบ่ได้ยืน เขาปวดท้องเขาว่า แต่ว่าป้าคนหนึ่งพอ พอเพลงชาติจบปุ๊บ ป้าก็ย่างข้ามทางรถไฟย่างไป แล้วก็ไปด่านักเรียน บอกว่า ใช่นักเรียนหรือเปล่า เป็นคนไทยหรือเปล่า ใส่ชุดนักเรียนเนี่ย ใช่นักเรียนหรือเปล่า เพิ่นว่า ทำไมไม่ยืนเคารพธงชาติ นักเรียนเพิ่นก็เลยประมาณว่า คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งนะครับ คุณมีสิทธิ์อะไรคุณมาสั่ง คุณไม่ใช่แม่ จั่งซี้นะ ป้าเพิ่นก็เลยปี๊ดแตกนะฮะ ก็เลยโมโห จิกหัวตบ นักเรียนก็ไห้ บ่สู้ครับ นักเรียนบ่ได้สู้อิหยังนะ แค่ตบซื่อๆ แล้วก็นั่งร้องไห้ ป้าเพิ่นก็ยืนด่าครับ ด่าทอเลยครับผม เป็นคนไทยหรือเปล่า แน่จริงลุกขึ้นมา หยังจั่งซี้นะครับ โอ้ ผมเบิ่งแล้วผมก็ มัน มันบ่มีสิทธิ์นะครับ ที่สิมาทำร้ายร่างกายกันด้วยเหตุการณ์เรื่องแค่แนวนี้นะฮะ แค่บ่ยืนตรงเคารพธงชาติแค่นั้นซื่อๆ แล้วเขาก็บ่ได้ว่าตั้งใจบ่ยืน เขามีเหตุผลที่เขาบ่ยืนครับผม คือเขาปวดท้องประจำเดือนครับ เขาบ่มีแรง หมู่เขาจมปีกอยู่ หิ้วปีกรอกลับบ้านอยู่ ทางญาติฝ่ายนักเรียนครับ ก็แจ้งความแล้วล่ะครับ พาไปแจ้งความทางผอ.ทางโรงเรียนพาไปแจ้งความ อ่า ทางญาติก็บอกตำรวจว่าสิเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ ผมบ่น่าเชื่อเลยว่าสิมีเหตุการณ์แนวนี้เกิดขึ้นครับ ทำร้ายร่างกายกัน ตบตีกันแค่เรื่องแค่นี้นะฮะ เอาแล้วถ้าเกิดอยู่โรงบาลแล้ว คนนั่งอยู่รถเข็นนอนอยู่เทิงเตียงจั่งซี้บ่ได้ลุกเฮ็ดจั่งใดซั้น สิบ่ถูกเขาตีเอาซั้นบ่ โอ้ พี่ พี่น้องว่าจั่งใดครับผม คิดว่าจั่งใดกับข่าวนี้ บัดทีนี้มามื้อวานครับ ป้าเพิ่นก็เข้ามอบตัวนะฮะ เพราะว่าโซเชียลแชร์กันไปหลาย เข้า เข้าไปมอบตัวกับตำรวจครับ ก็แจ้งความไปก็ถูกปรับทำร้ายร่างกายซื่อซื่อนี่ล่ะครับ แต่ว่าทางนักเรียนบ่ยอมครับ น่าสิบ่ยอมทางญาติ ญาติของเด็กน้อย น่าสิเอา เอาเรื่องแบบเรียกร้องค่าเสียหาย เรียกร้องค่าทำขอกทำขวัญไปพู้นล่ะ ผมก็เห็นนำอยู่ครับเรื่องแนวนี้ ป้าเพิ่นก็สารภาพนะครับ บอกว่าเฮ็ดไปด้วยความโมโหนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับกิจกรรมการเมืองทั้งนั้น ทั้งนั้นนะฮะ เพราะว่ามันก็มีคนโยงไปเกี่ยวกับกิจกรรมการเมืองหรือเปล่าจั่งซี้นะ แต่ป้าเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้เกี่ยวว่าซั้น อืม เห็นนัก นักเรียนบ่ยืนเคารพธงชาติก็ไปตบจั่งซี้นะ โอ้ ผมบ่เคยเห็นข่าวแนวนี้จักเทื่อ มีแต่ตอนไปโรงเรียนดอก เออ บ่เข้าแถวจั่งซี้ ถูกคุณครูตบนี่ เออ อันนี้มันสี่ ไอ้ที่สาธารณะแหมครับ รู้จักกันก็บ่รู้จัก เออ คันแบบญาติพี่น้องมาด่ามาหยังก็สิพอว่าอยู่เดะ อันนี้ย่างมา โอ้ จิกหัวตบ ผมเบิ่งคลิปแล้วครับ โอ้ เห็นแล้วแบบ เป็นไปได้เนาะคนเรา พูดถึงว่ายืนตรงบ่ยืนตรงมันก็เป็นเหตุจำเป็นอะเนาะครับ เด็กน้อยเขาบ่ไหวอีหลีนะฮะ ป้าเพิ่นก็บ่ บ่ถามบ่หยังเลย ไอ้ตำรวจก็บอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิดครับ สสบัญชีรายชื่อ ไอ้ก็ประจำไอ้จังหวัดนี่แหละครับ จังหวัดอยุธยาก็ไปเคลียร์ลงพื้นที่ก็ไปถามไปถามเหตุการณ์ครับผม ก็มอบความเป็นธรรมให้ทั้งสองฝ่ายล่ะครับ ว่าเป็นความเข้าใจผิดครับ ป้าเพิ่นก็บ่ถามเด็กน้อยว่าเป็นหยังคือบ่ยืน เด็กน้อยก็บ่บอกป้าเพิ่นดีดีว่าปวดท้องอยู่จั่งซี้นะ ก็ต่างคนต่างใช้อารมณ์ใส่กันเลยนะครับ ก็เลยเกิดเป็นข่าวนี้ขึ้นมา ครับ ก็พี่น้องคิดว่าจั่งใดครับกับข่าวนี้ ส่วนผมนี่คิดว่าบ่สมควรอีหลีครับ ป้า ป้าที่เพิ่นไปตบเด็กน้อยเนี่ยครับ อย่างน้อยน้อยก็แค่บอกกล่าวก็ได้ครับ บ่ บ่ บ่ถึงเหตุจำเป็นที่ต้องไปตบนะครับ โอเคครับ จั่งใดก็ฝากไว้ให้คิดแหน่เด้อครับสำหรับข่าวนี้เดี๋ยวบ่าวเดียสิหาข่าวต่อไปมาเว้าให้ฟังถ้าเกิดมีประเด็นมีหยังขึ้นมาอีกนะฮะ สำหรับมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อ่านข่าวเทื่อแรกติดขัดแหน่เด้อครับ มีหยังก็ติชมได้ครับ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิพยายาม หาข้อมูลมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับติดตามครับผม ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเดียแหน่เด้อครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่า อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับผม ช่องฮักนะสวีเดนนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอเคครับ เดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านก่อนครับ เพิ่งเลิกงานครับผม ไปแวะตลาดหาซื้อแนวกินก่อนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
อืม